เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ จากคุณนิว707นะครับ เรื่องของการทำงานได้เปรียบเทียบกับทำงานเป็นต่างกันยังไง ผมอยากจะบอกนิดนึงครับว่าคนที่ทำงานได้เนี่ยเขาอาจจะรับผิดชอบงานได้ เขาอาจจะทำสิ่งที่เขาควรทำได้อย่างดี แต่ว่าทำงานเป็นเนี่ยก็คือสร้างผลลัพธ์ในเนื้องานนั้นๆได้ด้วย ตีติ้งต่างแล้วกันเป็น sales admin sales ตอบเพจแล้วกันง่ายๆ ถ้าเซลล์ตอบเพจเนี่ยทำงานได้ก็คือตอบเพจได้ ตอบเพจได้เร็วตรงเวลาได้ แต่ ขายได้จริงไหม ตอบแล้วพลิกแพลงได้ไหมว่าลูกค้าคนนี้ควรตอบแบบนี้ ลูกค้าคนนี้ควรตอบอีกแบบหนึ่งอันนั้นแหละเขาเรียกว่าทำงานเป็น คือคิดต่อยอดเป็น แล้วถ้าเกิดไม่ได้ หาความรู้เพื่อต่อยอดจนได้ผลลัพธ์ได้ สุดท้ายแล้วถ้าเราอยากจะเติบโตในหน้าที่การงานหรือในชีวิตของเราก็แล้วแต่ เราต้องฝึกตัวเองให้ทำงานเป็นทำงานเป็นเท่ากับได้ผลลัพธ์จริง ๆ ในเนื้องานของเรา อันนั้นแหละครับคือจุดในการทำให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ